สวัสดีครับทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามพี่นะครับ ก็สามารถไปติดตามพี่ใน SKD TV ตรงนี้ได้เลยครับ พี่จะขึ้นให้นะครับผม ก็ พอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่แล้วนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับ let's go
มาดูด้วยทำอะไร
จี เอ็ม ครับทำอะไรอยู่ครับ มาดูด้วยนะครับ นี่ครับดูครับดูสองกระบอกนี้นะ พาร์ทมานะกับ sniper นะ เมื่อกี้อัดไม่ทันไอ้เหี้ยพาร์ทมาเข้าหัวรัวๆเลย จี เอ็ม จ๋า ช่วยเอาพวกนี้ออกไปใส่หัวผมเถอะพี่ ผมปั๊มแรงแต่ละทีนี่ผมจะร้องไห้ ผมจะร้องไห้เลยนะ แล้วดูมันวิ่ง ดูถือ snipe มึงไม่วิ่งเร็วขนาดนี้ นี่ดูดูมันวิ่งครับดู
ไม่มี
ดูดูดูไม่มี carry ด้วย แล้วดูมันวิ่ง นี่ครับ นี่ อันนี้เพื่อนมันอ่ะ ผมไม่ค่อยว่านะ แล้วมันมันเพื่อนมันไม่ผมมันไม่ได้ค่า skill ดูดู เนี่ยขนาดมันเติมเสร็จกันสูงหรือว่าเดี๋ยวดูดูอุปกรณ์มันครบมือเลย มันยังไม่เก่งเท่าไอ้นี่เลยเนี่ยเนี่ยดูดูมันเอา skill มัน skill เดียวเนี่ยดู จี เอ็ม จ๋า แกผมเถอะ ดูดิดูดู จี เอ็ม ดูนะ จี เอ็ม ดู จี เอ็ม ดูนะครับ
มันรู้ได้ไงว่ามีคนอยู่นั่น
เนี่ยเนี่ย จี เอ็ม ดูนะ ดูนะ จี เอ็ม ดูนะครับเนี่ยเมื่อกี้มันรู้ได้ไงว่ามีคนอ่ะ ดู จี เอ็ม ดูนะครับ นี่ขนาดแค่เดินไอสัตว์เท่ากับกูวิ่งเลย
ก็ผมวิ่ง
เออ ขนาดกูเดินเท่ากับคนวิ่งเลย จี เอ็ม อ่า จี เอ็ม ดูนะครับ
มันรู้ได้ไงมีคน
โอ้โห
มันรู้ได้ไงมีคน
นี่นี่
มันรู้ได้ไงอ่าน
นี่
มันรู้ได้ไงวะ
นี่ จี เอ็ม จ๋า นี่ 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 จี เอ็ม ดูนะครับ
รู้ได้ไงวะ มันรู้ได้ไง
โอ้โห นี่ นี่ ขนาดกูสับกูคงไม่สับไวขนาดนี้
รู้ได้ไง
กระบอกเดียวด้วย นี่ จี เอ็ม มึงดู จี เอ็ม โอ้โห มึงดู <laughs> ไอ้สัสขนาดกูมี skin sniper กูยังไม่ยิงแรงขนาดนี้เลย จี เอ็ม มึงก็เกินมึงทำอะไรอยู่ เนี่ยดูดูดูมัน ดูมัน
ว่า
นี่ จี เอ็ม ดูนะคะ จี เอ็ม ขา จี เอ็ม ดูนะคะ นี่ มึงดู <laughs> โอ้โห เกิด จี เอ็ม ผมโอ้โหไอ้นี่แม่งก็เล่นไม่เกรงใจคนที่แบบใช้ฝีมือเล่นเลยว่ะ เดี๋ยวไอเนี่ยมันต้องไปลงใน YouTube ผมเว้ย เจมครับ แล้วถ้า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  จี เอ็ม เห็นคลิปนี้นะครับผมจะไปลงใน TikTok จะลงใน YouTube จะลงใน Facebook ให้หมดเลย แล้ว จี เอ็ม มาเช็คนะครับ ดูมัน นี่นี่นี่ดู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  จี เอ็ม มึงดู กูที่ลองไหน จี เอ็ม มึงดู ทำอะไรอยู่ครับ
ทำไมมันยิงหัวเหรอ
ยิงหัวอีกแล้วนี่ จี เอ็ม กูยังจับกันไหนกูว่ากูจับกันในแม่นแล้วนะนี่มึงดู ขนาดกูสับสองกระบอกมันยังไม่ขนาดนี้เลยไอ้นี่นี่กระบอกเดียว จี เอ็ม มึงดู
Wow.
อ่าผมตัดมาตอนนี้นะ เนี่ยผมขอย้ำอีกทีนึงเลย นี่
Okay. Okay. Yeah.
โอ้ มึงดูแรงกูรอดเลยทุกคนครับ
แน่นอน
ท่านผู้ชมครับ ผมจะเอาคลิปนี้ลงทุกที่ลงทุกอย่างที่ผมมี ผมจะลงใน YouTube ของผม ผมจะลงใน TikTok ของผม ผมจะลงในเฟซของผม ผมจะลงให้หมด จี เอ็ม ครับช่วยมาดูและเอาอีนี่ออกให้ผมหน่อย ผมซีร้องไห้
มันก็มีไอดีหลักมันอยู่แล้วอะ
จี เอ็ม ครับ อย่ามัวเล่นแต่ไอของไอ้นะเขาเรียกเอ๋เขาเรียกนะ
อนิเมะ
เอ้ยอย่าอย่าเล่นของเล่นเยอะนะครับอย่าเล่นโมเดลเยอะโมเดลเขามีซื้อมาให้วางผมไม่อยากจะว่านะครับแต่ว่าเอามันออกไปที <laughs> จะลองให้ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะโอเคเจอกันครับกูเกลียดโป้เกมนี้
We took it all apart, but I wish you're not same. In the back room, something in the We didn't.